วัสดีค่ะหอยอิงลิงค่ะสวัสดีสุขสักคน
วันนี้แม่จะทำอะไรคะ
ทำสวนค่ะ
น้องมิลีช่วยไหม
หนูไม่ทำค่ะ
<laughs> นี่คือบอกว่ามาทำสวนช่วยแม่หนูไม่อยากทำแต่ว่า เออใครก็จะเก็บแพรพี่น้องคะ
Really?
อืมมันอันนั้น
Just the pears?
มัน ถ้ามันหญ้าแห้งแม่ก็จะตัดหญ้า พี่น้อง หวังว่าทุกคนจะสบายดีพี่น้องจ๋าน้องเมลียืนอันนั้นนี่เลยสูงกว่าใส่ยืนอะไรนะเมลียืนฟุตบอล นี่ <laughs> นี่นี่ฟุตบอลนี่ <laughs> ยืนดูสิ
I can't do it.
นั่นแหละพี่น้องคะเนาะวันนี้เป็นวันอุ้ยดอกไม้แม่ลูกดอกไม้
Your vegetables! Huh?
ดอกไม้แม่
Your vegetables!
วันนี้เป็นวันอะไร เป็นวันอาทิตย์แล้วพอดีมันอากาศดี ก็เลยจะทำสวนเราก็จะเอาวิดีโอตามที่เราทำให้ทุกคนดูนั่นแหละจ้ะพี่น้องเนาะวันนี้อากาศดีนะคะ
Yeah.
ทุกคนค่ะแต่ว่ามันนั่นแต่ว่ามันลมนิดหน่อยไม่เป็นไร มันจะได้แห้ง ถ้ามันลมแล้วมันแห้งพี่น้อง ดอกไม้ทรายเบิงที่ทรายซื้อมาปีนี้นะอ่าเดี๋ยวเขาก็ยุบไปจ้ะปีหน้าเขาถึงจะเกิดมาให้ใหม่ ในช่วงเดือน
Mama, mother,
summer เนี่ยนะจ๊ะค่ะ
a bucket.
จ้าไปเก็บเลย
I can't reach them.
เอาไปเอานั่นมาที่หล่ะเอาที่ขึ้นนะแม่
There's some on the floor.
ไม่เอาพวกนั้นลูกเอาให้ เอาไว้ให้กระรอกกิน พี่น้องอัน ตอนแรกนะตอนแรกว่าจะเอาไว้ให้
Yeah. Mom, look at how big it is.
โอ้ใหญ่เนาะเอามาให้แม่ดูหน่อย
You're in the bucket.
เออ ตอนแรกหนูเก็บเลย ว่าจะเอาไว้ให้กระรอกกระแตกินพี่น้อง แต่ว่าเขาบ่ได้บ่กินหลายจ้ะเขาไม่กินเลยแหละ
Look at these two.
ก็เลยจะเก็บกิน เพราะว่าเรา เรากินหมด อุ้ยไม่ได้อย่าโยนแรงลูกมันจะช้ำนี่วางแบบนี้ค่ะ โอเค thank you เพราะว่ากระรอกกระแตก็ไม่มากินเมืองที่ละพี่น้อง เต็มที่ทรายก็เลยเอาไว้ข้างล่างพวกที่มันร่วง แต่ว่าที่ที่ทรายบอกว่าจะเอาไว้บนต้นให้เขากินอ่ะเขาคงไม่กินหรอกเรากินหมดก่อนจ้ะเรากินหมดก่อนเราก็เลยจะต้องมาเก็บไปกิน <laughs> เหลืออยู่ข้างบนหนึ่งไม่ดีไปเอาที่ยืนมา นี่พี่น้องมันจะสุกแล้วเนาะกระรอกกระแตไม่กินแต่ว่าของเราที่เก็บไปนั้นเรากินหมดแล้วแล้วก็เอาไปฝากเพื่อน เราก็เลยอือจะมาเก็บไปไว้กินดีกว่าเนาะเอาพวกนี้ไว้ให้เขากินนี่เต็มอยู่นี่เขาบอกมากินเลย เต็มเลย นั่นหน่วยหนึ่งกางเกงตัวนี้มันเก่าแล้วพี่น้องก็เลยเอามาใส่ทำสวนหนูไม่ถึงล็อกนี่มาแม่ขึ้นเอง
It's scary.
นี่เก็บลงมาเสียดายมันเพราะไม้กินดีดีเขาบอกว่ามันอร่อยพี่น้องมันแซ่บประสันไม่เขาว่าแล้วก็จะตัดกิ่งมันออกด้วยเอาไหมดิเอาให้แม่หน่อย นี่อีกลูกนี้ หมดหรือยัง เห็นไหมเมลี หมดหรือยัง
There's one, you can't really get it, but there's one up there at the back.
ไหน
There's two at the back. Yeah, this one.
อ๋ออ๋ออันนั้นอีก
Yeah, but that's more further away. You can't really get it.
เอากิ่งมันมาอย่างนี้ไงนี่ลูกแบบนี้อร่อย ลูกสีโอ้ลูกกลมๆแบบนี้โอ้โห
That one's probably not looking now.
แบบนี้แซ่บจ้ะ ลูกกลมนี้ไม่ไม่ติดฝาดเวลามันสุก ให้ไมเคิลเป็นคนทำจะได้ทำถูกใจเพิ่นเนาะพี่น้อง <laughs> มาบอกใช่ว่าอันที่มันชี้ทางนั่นทางนี่ว่าสันด้วยเฮ็ดเอาเองโลดครับว่าสันดอก ทำเองเลยว่างั้นพี่น้อง จะตัดให้มันเตี้ยไม่ชอบให้มันสูงอ่ะนะจ๊ะอ่ะน้องไม่ได้เป็นคนตัดให้มันเล็กๆลูก กิจกรรมวันนี้ก็เสนอตอนทำสวนพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวแล้วตอนนี้สปริงเต็มๆนะคะพี่น้องสปริงก็คือเอ้ยไม่ใช่ spring autumn พี่น้อง autumn ก็คือใบไม้ฤดูใบไม้ร่วงจ้ะทุกคนค่ะ เออด็อกเตอร์ใหม่ ด็อกเตอร์ใหม่เด้อเมลี่ <laughs> พ่อเธอนั่น สั่งให้ใส่เฮ็ดก็เลยว่าบ่ฉันบ่เฮ็ดเพราะว่ามันเดี๋ยวบ่ถูกใจเธอ เขาเรียกตัดแต่งกิ่งเนาะพี่น้องโอ้ยคิดบ่ออกสมองสมองไปแล้ว <laughs> สมองสมองไปแล้วให้ด็อกเตอร์ไม้ตัดแต่งกิ่งเอง นะคะ เออตัดออกเลยไมเคิล น้องเมลี่ใส่เครื่องใหญ่ได้แล้ว แต่ว่าจะตัดไปแนวใดของนางเท่านั้นล่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ย มันก็แห้งพอจะได้ตัดเออแห้งพอพอตัดอยู่ถ้ามันเปียกไม่อยากตัดนะจ๊ะ ตัดไปตามที่นางอยากตัดละจ้ะแต่ว่าใส่ว่าให้มันตรงๆนะคะเมลี่ มันเป็นรอยอยู่นะคะตามล้อมัน แสดงว่านางเก่งขึ้นเยอะแต่ก่อนใช้เครื่องใหญ่ไม่ได้ แต่ก่อนใช้เครื่องของคุณย่าที่ที่เล็กๆอ่ะนะจ๊ะอันนี้เครื่องใหญ่มันจะพลังเยอะกว่ากันนะคะเครื่องใหญ่ แรงเยอะกว่ากัน โอ้ได้เวียกอยู่ค่ะน้องเมลี่นี่ถือว่าโอเคอยู่ มุมเอ่อดอกไม้ป่านะจ๊ะ เอาออกเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเหลือพันมันนั่นนะจ๊ะพันที่จะเป็นปีหน้านั่นจ้ะ เขาเรียกว่าอะไรพี่น้องสีเหลืองๆนะสวยๆ เขาเรียกว่า อย่างก็ ไม่รู้เหมือนกันพันแบบนี้พันนั้นน่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้มันเปลี่ยนสีเดี๋ยวมันก็ร่วงลง Michael, you need to go look bin. Oh, go on.
Don't put that in there.
Why?
Compost.
Go compost.
Peasant, can you stop saying football?
เจ็บเลยนะ ไมเคิลมันเจ็บด้วยนะอันนั้นมันมันแนวน่ะทิ่มเมื่อเอาไปทิ่มก้นไส้ไปทิ่มก้นเมลี่พี่น้อง <laughs> มันว่าเอาหญ้าใส่ให้มันเป็นปุ๋ยตรงนั้น มุมนั้น เพราะมุมนั้นน่ะมันมันมันจะชื้นนะคะมันไม่ค่อยมีแสงด้านนั้นนะพี่น้องจ้ะยังมีตัดได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ตัดไปตามสไตล์นางอ่ะแหละจ้ะเดี๋ยวสายจะมาเล็มตรงที่นาง miss หมายถึงว่าตรงที่นางตัดไม่ทั่ว พวกร่มก็จะเอาออกจ้ะพี่น้อง เพราะถ้าเอาไว้ทั้งปีมันก็จะอันนั้นมันก็จะหักพี่น้องคะนี่ร่มนี้ใช้ตอนหน้าหน้าร้อนนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวหน้าหนาวตอนนี้อีกยาวไกล ก็จะเอาออกก่อน ส่วนพ่อไม่เมียนอันนั้นแหละจ้ะเก้าอี้ไว้ไว้นู่นมันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะจ๊ะเราจะไม่ได้มานั่งตอนหน้าหนาวไม่ได้ใช้แล้วนะจ๊ะพี่น้องเห็นไหมผลงานของเมลีตัดกับแม่ทรายตัดเรียบร้อยทั้งขยะเต็มแล้วอ่ะสันพ่อไม่ว่า <laughs> เมลีเอ้ยพ่อไม่ว่าทั้งขยะเต็มแล้ว ก็เลยอันนั้นก็เลยหยุดค่ะได้ทำแค่นี้แหละวันนี้
Uh,
ฮะ <laughs> เมลี่แกง
did you get it on camera?
เนี่ยเหลืออะไรรู้ไหมพี่น้องเหลือเล็ม trim เขาเรียก trim พวกนี้จ้ะนี่ที่มันชี้ชี้โดชี้เดนี่แล้วก็อันนี้ต้องตัดออกได้แล้ว ปีหน้ามันถึงจะออกมาสวย แต่ถ้าเราไม่ตัดนะมันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆมันจะไม่สวยพี่น้องนั่นแหละแล้วก็ต้นนั้น
Dad,
ต้องตัดลงนะคะแล้วก็มีบางอันจะต้อง trim
can I get internet tonight?
พี่น้อง เอาละค่ะ ทุกคนค่ะ ช่วงบ่ายก็อยู่ประมาณนี้แหละกับสวนเบิงไส้สีไทยอันนี้ให้เบิง อะไรนะนี่นี่ดอก foxglove นี่ คือถุงมือจิ้งจอกพี่น้อง ใส่ย้ายมันเห็นมาตรงที่ย้ายมันจะเหี่ยวเหี่ยว <laughs> ย้ายมันในวันตอนวันที่ทำความสะอาดแล้วจ้ะ นี่คือเขาจะขึ้นให้เราดูปีหน้านะคะ พวกนี้นะเพราะมันโตไม่ทันปีนี้ มันจะทนหนาวทนแดดทนฝนนะคะ อ่าส่วนไอ้อย่างก็ถุงมือจิ้งจอกว่ามันสุนัขจิ้งจอกดอกไม้นะจ๊ะ มันไม่ได้เอาไปเทเห็ดปุ๋ยจ้ะ มุมนั่น เอาไปเห็ดปุ๋ยหมัก มาพี่น้องเนาะโอ้ยกินหอดคุณยานี่เราทำสวนดีดีแล้วก็ทำความสะอาดเครื่องตัดหญ้าพวกทรายก็เอามาเก็บมาไว้อยู่เครื่องเล็กจ้ะอันนี้เครื่องใหญ่ของเรา ยี่ห้อเดียวกันแหละจ้ะแต่คุณย่าเขาเอาแบบเครื่องเล็กมันดันง่าย ดันง่ายแต่ว่าใช้เวลานานในการตัดนะจ๊ะ เดี๋ยวละเมลี่ก็ได้ใส่เครื่องยาตอนตะกี้ เสร็จแล้วนะเมลี่เนาะ ไปแล้วทุกคนค่ะ บ๊ายบายจ้า เมลี่ทำความสะอาดแล้วลูกโอ้เก่งเก่งเก่ง